สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับนักเรียนทุกคนก็ยังอยู่กับครูฟิลเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอในตอนก่อนหน้านี้นั้น เราได้รู้จักกับฟังก์ชันลอการิทึมและได้แก้ปัญหาเกี่ยวกับฟังก์ชันลอการิทึมกันบ้างแล้วใช่ไหมครับนักเรียน ในวันนี้นะครับครูฟิลจะพานักเรียนมารู้จักกับ สมการลอการิทึมและวิธีการหาเซตคำตอบของสมการลอการิทึมนะครับ เนื้อหาจะเป็นอย่างไรนั้น ขอให้นักเรียนทุกคนติดตามชมไปพร้อมกับครูฟิลได้เลยนะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปวิดีโอในตอนนี้นั่นก็คือ หาเซตคำตอบของสมการลอการิทึมครับ นักเรียนครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทนิยามของฟังก์ชันลอการิทึมกันมาแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นไปตามที่แสดงอยู่บนหน้าจอของนักเรียนในขณะนี้นะครับ ซึ่งฟังก์ชัน y เท่ากับ log x ฐาน a เมื่อ a มากกว่า 1 นะครับ กราฟที่ได้ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ และในกรณีที่ a มากกว่า 0 แต่น้อยกว่า 1 กราฟของฟังก์ชัน y เท่ากับ log x ฐาน a ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ และนักเรียนยังจำได้หรือเปล่าครับว่า ฟังก์ชันลอการิทึมเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 จากเซตของจำนวนจริงบวก ไปทั่วถึงเซตของจำนวนจริง และนอกจากนี้นะครับนักเรียนเราก็ได้เรียนทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับฟังก์ชันลอการิทึมนะครับ และได้นำทฤษฎีบทเหล่านี้ไปใช้ในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับฟังก์ชันลอการิทึมมาแล้วนะครับ ซึ่งคลิปวิดีโอในตอนนี้นะครับครูฟิลก็จะนำความรู้เหล่านี้เนี่ยนะครับ มาใช้ในการหาเซตคำตอบของสมการลอการิทึมครับนักเรียน ก่อนอื่นนะครับนักเรียนเรามาทำความรู้จักกับสมการลอการิทึมกันดีกว่านะครับ ซึ่งสมการลอการิทึมของเรานั้นก็คือสมการที่มีลอการิทึมของตัวแปรนะครับ ตัวอย่างเช่น log x เท่ากับลบ2 log x ฐาน e เท่ากับ 10 log 2x เท่ากับ log 2บวกด้วย 5 log 3ฐาน2บวก log x ฐาน2เท่ากับ log 5ฐาน2บวกกับ log x ลบด้วย2ฐาน2แบบนี้นะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะสังเกตเห็นว่าสมการนั้นก็จะมีเครื่องหมายเท่ากับแบบนี้นะครับนักเรียน ซึ่งในการหาเซตคำตอบของสมการลอการิทึมนะครับ เราก็จะใช้ความรู้ที่ว่าฟังก์ชันลอการิทึมเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 จากเซตของจำนวนจริงบวกไปทั่วถึงเซตของจำนวนจริง ซึ่งเราจะได้ว่า log x ฐาน a เท่ากับ log y ฐาน a ก็ต่อเมื่อ x เท่ากับ y ครับ นักเรียนครับ ต่อไปเรามาดูชวนคิดตรงนี้กันสักนิดนึงนะครับ จงหาเซตคำตอบของสมการ log x ฐาน 2 เท่ากับ 3 สำหรับวิธีทำนะครับ ก่อนอื่นนะครับ จากสมการของเรานั้นครูฟิลอยากให้นักเรียนมาพิจารณาที่ 3 ตรงนี้นะครับ ซึ่ง 3 ของเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ 3 คูณกับ 1 ได้ ต่อไปเรามาพิจารณาที่ 1 ครับ นักเรียนครับ เราสามารถเขียน 1 ให้อยู่ในรูปของลอการิทึมที่มีฐานเป็น 2 ได้หรือเปล่าครับนักเรียน สามารถเขียนได้นะครับ ซึ่ง 1 ของเรานั้นก็จะเท่ากับ log 2ฐาน 2 ใช่ไหมครับ ดังนั้นจากตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า log x ฐาน 2 ก็จะเท่ากับ 3 คูณด้วย log 2ฐาน 2 นั่นเอง ซึ่งจากตรงนี้ครับ 3 คูณด้วย log 2ฐาน 2 เราสามารถใช้ทฤษฎีบทนะครับ ซึ่งก็จะเท่ากับ log 2 ยกกำลัง 3 ฐาน 2 แบบนี้นะครับนักเรียน ในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะใช้ความรู้ที่ว่าฟังก์ชันลอการิทึมเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 จากเซตของจำนวนจริงบวกไปทั่วถึงเซตของจำนวนจริง เราจะได้ว่า log x ฐาน a เท่ากับ log y ฐาน a ก็ต่อเมื่อ x เท่ากับ y ซึ่งจากตรงนี้นะครับ log x ฐาน 2 เท่ากับ log 2 ยกกำลัง 3 ฐาน 2 เราก็จะได้ว่า x เท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 แบบนี้ครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า x เท่ากับ 8 นั่นเองครับนักเรียน แต่ว่า x เท่ากับ 8 นั้น เราจะมั่นใจได้อย่างไรครับว่าจะเป็นคำตอบของสมการของเราจริงๆ ใช่ครับ เราต้องตรวจสอบคำตอบก่อนนะครับนักเรียนสำหรับการตรวจสอบคำตอบนะครับ ครูฟิลก็จะเริ่มจากการแทน x ด้วย 8 ลงใน log x ฐาน 2 นะครับ ครูฟิลก็จะได้ว่า log x ฐาน 2 เท่ากับ log 8 ฐาน 2 นะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะมาพิจารณาที่ 8 นะครับ ซึ่ง 8 ของเรานั้นก็จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง 3 ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ จากนั้น log 2 ยกกำลัง 3 ฐาน 2 เราจะใช้ทฤษฎีบทเกี่ยวกับฟังก์ชันลอการิทึมนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น 3 คูณกับ log 2 ฐาน 2 ซึ่ง log 2 ฐาน 2 ของเรานั้นมีค่าเท่ากับ 1 เราก็จะได้ออกมาเป็น 3 คูณ 1 ซึ่งเท่ากับ 3 นั่นเองครับ นั่นก็คือ log x ฐาน 2 เท่ากับ 3 เมื่อ x เท่ากับ 8 เป็นจริงนะครับ ดังนั้นเซตคำตอบของสมการคือเซตของ 8 ครับ เรามาดูตัวอย่างตรงนี้กันดีกว่านะครับนักเรียน กำหนดให้ log x เท่ากับ 2 คูณด้วย log 4 บวกกับ log 32 จงหาค่าของ x นะครับ สำหรับวิธีทำในข้อนี้นะครับ จากสมการของเราตรงนี้นะครับครูฟิลก็จะพิจารณาที่ 2 คูณกับ log 4 นะครับ ซึ่งโดยทฤษฎีบทนะครับ 2 คูณกับ log 4 ก็จะเท่ากับ log 4 ยกกำลัง 2 ถูกต้องไหมครับนักเรียน ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ และจากตรงนี้ครับ log 4 ยกกำลัง 2 บวกกับ log 32 โดยทฤษฎีบทนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น log 4 ยกกำลัง 2 คูณกับ 32 ครับ นักเรียนครับ จาก 4 และ 32 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลังที่มีฐานเดียวกันได้หรือเปล่าครับนักเรียน เขียนได้นะครับ ก็คือมีฐานเป็น 2 นะครับ ซึ่ง 4 ยกกำลัง 2 ของเรานั้นก็สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ 2 ยกกำลัง 4 และ 32 ของเรานั้นสามารถเขียนให้อยู่ในรูปของ 2 ยกกำลัง 5 จากตรงนี้ครูฟิลก็จะได้ว่า log x เท่ากับ log 2 ยกกำลัง 4 คูณกับ 2 ยกกำลัง 5 ครับ ซึ่ง 2 ยกกำลัง 4 คูณกับ 2 ยกกำลัง 5 ของเรานั้นก็จะเท่ากับ 2 ยกกำลัง 9 ถูกต้องไหมครับ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ จากตรงนี้นะครับเราก็จะใช้ความรู้ที่ว่าฟังก์ชันลอการิทึมเป็นฟังก์ชัน 1 ต่อ 1 จากเซตของจำนวนจริงบวกไปทั่วถึงเซตของจำนวนจริง เราจะได้ว่า log x ฐาน a เท่ากับ log y ฐาน a ก็ต่อเมื่อ x เท่ากับ y จาก log x เท่ากับ log 2 ยกกำลัง 9 เราก็จะได้ว่า x เท่ากับ 2 ยกกำลัง 9 นั่นเองครับนักเรียน ซึ่ง 2 ยกกำลัง 9 ของเรานั้นเท่ากับ 512 ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็จะได้ว่า x เท่ากับ 512 ครับ สำหรับในข้อนี้นะครับครูฟิวขอฝากนักเรียนไปตรวจสอบคำตอบด้วยตนเองนะครับ แล้วเรามาดูตัวอย่างต่อไปกันเลยดีกว่าครับ จงหาเซตคำตอบของสมการ log 3x บวก 2 เท่ากับ log x ลบ 1 บวกด้วย 1 สำหรับวิธีทำในข้อนี้นะครับ จากสมการของเราเนี่ยครูฟิลก็จะมาพิจารณาที่ log 3x บวก 2 ของเราก่อนนะครับ ซึ่งนักเรียนจำได้ไหมครับว่า โดยนิยามของฟังก์ชันลอการิทึมเราจะได้ว่า 3x บวก 2 ของเรานั้นต้องมากกว่า 0 ดังนั้นเราก็จะได้ว่า x ของเราก็เลยต้องมากกว่าลบ2ส่วน3นะครับ และในทำนองเดียวกัน log x ลบ1ของเรานั้น x ลบ1ก็ต้องมากกว่า 0 ดังนั้นเราก็จะได้ว่า x มากกว่า 1 ซึ่งจากเงื่อนไขที่ x มากกว่าลบเศษ2ส่วน3และ x มากกว่า 1 จึงทำให้ได้ว่า x ที่สอดคล้องกับสมการคือ x มากกว่า 1 นั่นเองครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เราก็จะมาพิจารณาที่ 1 นะครับ นักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าตอนนี้เรามีลอการิทึมที่มีฐานเป็น 10 อยู่นะครับครูฟิลขอถามนักเรียนว่าเราสามารถเปลี่ยน 1 ให้อยู่ในรูปของลอการิทึมที่มีฐานเป็น 10 ได้ไหมครับ ได้ใช่ไหมครับนักเรียน ซึ่ง 1 ของเราเท่ากับ log 10 ดังนั้นจากตรงนี้เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับนักเรียน ต่อไปครูฟิลจะมาพิจารณาที่ log x ลบ1บวกกับ log 10 นะครับ เราสามารถใช้ทฤษฎีบทได้ออกมาเป็น log x ลบ1คูณกับ 10 ครับ ซึ่ง x ลบ1คูณกับ 10 ก็จะเท่ากับ 10x ลบ10 ครับ ดังนั้นเราก็จะได้ log 3x บวก2เท่ากับ log 10x ลบ10 ครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้ความรู้ในกรอบนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า 3x บวก2เท่ากับ 10x ลบ10 ครับ จัดรูปใหม่นะครับ ก็จะได้เป็น 7x เท่ากับ 12 จากตรงนี้นะครับครูฟิลก็จะได้ว่า x จะเท่ากับเศษ 12 ส่วน 7 ครับ นักเรียนยังจำได้ไหมครับว่าจากเงื่อนไขของเราที่ได้ว่า x ที่สอดคล้องกับสมการคือ x ที่มากกว่า 1 ซึ่งเศษ 12 ส่วน 7 มากกว่า 1 นะครับ โดยครูฟิลก็จะฝากให้นักเรียนนะครับ ไปตรวจสอบคำตอบด้วยตนเองนะครับ ซึ่งเมื่อนักเรียนตรวจสอบคำตอบแล้ว เราก็จะได้ว่าเซตคำตอบของสมการนี้คือเซตของเศษ 12 ส่วน 7 ครับ ตัวอย่างต่อไปนะครับ จงหาเซตคำตอบของสมการ log x บวก2บวกกับ log x ลบ1เท่ากับ 1 สำหรับข้อนี้นะครับครูฟิลอยากให้นักเรียนลองหยุดวิดีโอไว้ชั่วคราวนะครับ แล้วลองทำเองดูก่อนนะครับ หลังจากนั้นกดเล่นอีกครั้งหนึ่งเพื่อดูเฉลยจากครูฟิลนะครับ ต่อไปครูฟิลจะเฉลยแล้วนะครับ จากสมการของเรานะครับครูฟิลก็จะมาพิจารณาที่ log x บวก2ก่อน โดยบทนิยามนะครับ เราก็จะได้ว่า x บวก2นั้นต้องมากกว่า 0 นั่นก็คือ x ของเราต้องมากกว่าลบ2และถ้าเราพิจารณาที่ log x ลบ1โดยนิยามของฟังก์ชันลอการิทึมนะครับ เราจะได้ว่า x ลบ1นั้นต้องมากกว่า 0 ดังนั้นจากตรงนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า x ก็ต้องมากกว่า 1 จากเงื่อนไขที่ x มากกว่าลบ2และ x มากกว่า 1 ตรงนี้นะครับ จึงทำให้เราได้ว่า x ที่สอดคล้องกับสมการคือ x มากกว่า 1 ครับ ต่อไปเรามาพิจารณาที่ 1 กันบ้างนะครับนักเรียน จากสมการของเราเนี่ยนักเรียนสังเกตเห็นไหมครับว่าเป็นลอการิทึมที่มีฐานเป็น 10 ถูกต้องไหมครับ ดังนั้นเราสามารถเปลี่ยน 1 ให้อยู่ในรูปของลอการิทึมที่มีฐานเป็น 10 ได้ ซึ่ง 1 ของเรานั้นเท่ากับ log 10 ถูกต้องไหมครับนักเรียน เราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปเรามาพิจารณาที่ log x บวก2บวกกับ log x ลบ1นะครับ เราสามารถใช้ทฤษฎีบทนะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น log x บวก2คูณกับ x ลบ1แบบนี้นะครับ ซึ่ง x บวก2คูณกับ x ลบ1ของเรานั้น ก็จะเท่ากับ x ยกกำลัง2บวก x ลบด้วย2แบบนี้ครับ จากตรงนี้เราก็จะได้เป็น log x ยกกำลัง2บวก x ลบ2เท่ากับ log 10ครับ ซึ่งเราก็จะใช้ความรู้ในกรอบนี้นะครับ เราก็จะได้ว่า x ยกกำลัง2บวก x ลบ2เท่ากับ10ครับ จัดรูปใหม่นะครับ ก็จะได้เป็น x ยกกำลัง2บวก x ลบ12เท่ากับ0นะครับ จากตรงนี้นะครับเราก็จะนำมาแยกตัวประกอบก็จะได้เป็น x บวก4คูณกับ x ลบ3เท่ากับ0ดังนั้นเราก็จะได้ว่า x เท่ากับลบ4หรือ x เท่ากับ3นะครับ และนักเรียนยังจำได้หรือเปล่าครับว่า เงื่อนไขของ x ที่สอดคล้องกับสมการคือ x ต้องมากกว่า1นะครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่ามีเพียง x เท่ากับ3เท่านั้นนะครับ ที่มากกว่า1โดยครูฟิลนะครับ จะขอฝากให้นักเรียนไปตรวจสอบคำตอบด้วยตัวเองดูนะครับ ซึ่งเมื่อนักเรียนตรวจสอบคำตอบแล้ว เราก็จะได้ว่าเซตคำตอบของสมการนี้คือเซตของ3นั่นเองครับนักเรียน สุดท้ายนี้นะครับ เรามาช่วยกันสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันดีกว่านะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับ นักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการหาเซตคำตอบของสมการลอการิทึมนะครับ ซึ่งเราก็จะอาศัยความรู้ต่างๆ ที่เราได้ศึกษากันมาแล้วนะครับ มาช่วยในการหาเซตคำตอบของเรานั่นเอง และครูฟิลครับขอฝากแบบฝึกหัดให้กับนักเรียนนะครับ กลับไปฝึกฝนนะครับ ให้เกิดความชำนาญนะครับ แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอตอนถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ครูฟิลขอลาไปก่อน สวัสดีครับ